สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Winwa Vlog เจ็บกว่าวันแรกแบบร้อยเท่าอ่ะ เหมือนแม่งระบมอ่ะ แต่ตัดมาที่เราอ่ะ มันแงะไม่ออก คือเจ็บน้ำตาร่วง 3 2 1 ประเดิมคลิปแรกในช่อง Winwa Vlog นี่นะคะ เราจะมาพูดถึงประสบการณ์จัดฟันใสค่ะ ซึ่งการจัดฟันใสเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีหลากหลายแบบมากๆ มีแบบเป็น10แบรนด์ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดฟันใสแบบ Crystal Smile โอเค วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าไอ้ขั้นตอนของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง ทำยังไง ขั้นตอนเป็นยังไง จัดนานไหม แล้วก็ความรู้สึกตอนทำ แล้วก็หลังทำนะคะ ว่ามันดีหรือไม่ดี จะปังหรือว่าจะพัง <laughs> เราไปดูกันเลยค่ะ ทำไมเราต้องจัดฟัน สาเหตุที่เราต้องจัดฟันนะคะ ก็คือ ขึ้นรูปค่ะ ตึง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  นั่นแหละค่ะ สาเหตุที่เราต้องจัดฟัน เพราะว่าฟันเราซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ ซ้อนกันจะขี่กันอยู่แล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปจัดฟันนะคะ เราก็ต้องให้ฟันแท้ของเราเนี่ยขึ้นมาให้หมดก่อนค่ะ ให้ฟันแท้ของเราได้ขึ้นมาเฉิดฉาย ได้ขึ้นมา say hi กับทุกคนก่อน พอฟันแท้เราขึ้นนะคะ ก็ตอนประมาณอายุ 14 พอเรา 14 ปุ๊บเนี่ย เราก็รีบไปปรึกษาคุณหมอเลยค่ะว่า how to จัดฟัน โอเคค่ะ แต่ว่าก่อนเราจะไปคุยเรื่องจัดฟันนะคะ เราต้องเท้าความก่อนว่าเจเจของเราเนี่ยก็จัดฟันใสเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของเขานะคะจะเป็น invisalign ค่ะ แล้วพอเขารู้ว่าเราใช่ไหมอยากแบบจัดฟันใสเหมือนกัน เขาก็เลยแนะนำไปที่ Bangkok Smile Clinic คลินิกว่ะคลินิกนะคะ ซึ่งแบบมันเป็นคลินิกที่มีหลากหลายสาขามาก สาขาแบบเยอะมากๆอะทุกคน แต่ว่าของเราเนี่ยเราทำที่สาขาสีลมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อคุณหมอไว้ให้ด้วย ซึ่งคุณหมอเราไม่ใช่คุณหมอธรรมดากะโหลกกะลาที่ไหน คุณหมอของเราเป็น TikToker ค่ะ TikTok แบบ ไม่ใช่ คุณหมอเป็น TikToker เกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะ ซึ่งแบบคุณหมอคือ ขึ้น feed บ่อยมาก แล้วก็ฮอตเวอร์ คน follow เป็นแสนๆ เดี๋ยวเราแบบแปะชื่อหมอไว้ให้ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ไปหาคุณหมอค่ะ ไปปรึกษากับคุณหมอว่าฟันแบบเราเนี่ยสามารถจัดฟันใสได้ไหม แต่ละเคสนะคะ ก็จะเป็นคุณหมอเขาจะประเมิน ซึ่งของทุกคนเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ของอันนี้ตอนแรกคุณหมอไม่แนะนำให้จัดใส เพราะว่ามันใช้เวลาช้าแล้วมันก็ยาก เพราะว่าฟันอะมันซ้อนกันแบบอย่างเงี้ย มันซ้อนกันแบบนี้เลย คือถ้าจัดใสอะจะเอาออกมาให้มันอย่างเงี้ย มันใช้เวลาค่อนข้างที่จะแบบช้า แล้วคุณหมอก็ไม่แนะนำ แต่ว่าเราอะด้วยความเป็นเราแบบต้องแคสงานอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราจัดเหล็กมันจะแบบไม่ค่อยสะดวกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณหมอก็คือน่ารักมาก เก่งมาก คุณหมอทำให้เราได้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดช่องปาก <laughs> ก็อย่างเช่นแบบอุดฟัน ขูดหินปูน ฟันที่ผุๆทั้งหลายนะคะ คุณหมอก็จะซ่อมให้หมดเลย เป็นการทำความสะอาดช่องปากก่อนจะเริ่มใส่ชิ้นงานที่1ซึ่งของเคสวินวาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีเวอร์เพราะว่าอะไรคะ เราไม่ต้องถอนฟันออกสักซี่เลยค่ะ คือฟันของเราอยู่ครบ 32 ซี่ สุดยอดไปเลยใช่ไหมดูสิ ส่วนวิธีการของมันนะคะ ตอนแรกเลยก่อนที่เราจะแบบใส่ฟันใช่ไหม คุณหมอเขาจะให้เราสแกนฟันค่ะ เป็นแบบเครื่องอะเครื่องแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราวางค้างใช่ปะแล้วเนี่ยเราติดหน้าผาก แล้วเครื่องมันก็จะหมุนแบบ อย่างนี้เลยทุกคน แล้วคือตอนแรกตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบไม่เคยทำ ไม่เคยเอ็กซเรย์ฟันเลย มันจะเป็น ที่เอ็กซเรย์แบบทั้งหัวเลย แล้วก็เป็นมีเอ็กซเรย์แบบ 3D นะคะ เขาก็จะเอาอะไรไม่รู้ยัดเข้าไปในปากเราแบบ อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ฟันเราออกมาเป็นแบบ before after คือเราจะเห็นพัฒนาการของฟันเราว่า เราใส่ชิ้นนี้ฟันเราจะเคลื่อนที่เท่านี้ เราใส่อีกชิ้นหนึ่งฟันเราก็จะเคลื่อนที่ไปอีกนิดนึง เราจะเห็นตั้งแต่ต้นว่าแบบตอนแรกเราฟันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จนถึงเสร็จเลยว่าฟันเราเป็นยังไง แล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องใส่ทั้งหมดกี่ชิ้น ใช้เวลานานเท่าไหร่ คือแบบทุกคนมันดีมาก มันคือแบบ oh my god อะมันแบบ oh my god ก่อนวันที่ติดเครื่องมือนะคะ คุณหมอจะติดตัวที่มันเรียกว่า attachment อีกรอบ attachment อ่านปากวินวานะคะ attachment หรือที่หลายๆคนเรียกว่าฟันฉลามค่ะ คุณหมอเขาจะติดแบบ ที่ฟันเราอะเป็นซี่ๆแต่ว่าไม่ได้ติดทุกซี่นะคะ ติดแค่บางซี่ตามแบบที่เขาออกแบบมา ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ฟันของเราเคลื่อนที่ไปตามที่เขากำหนดเอาไว้ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่า attachment ที่ติดอยู่ที่ฟันเราเนี่ยของแต่ละคนคือไม่เหมือนกันนะคะ เพราะมันต้องตามที่คุณหมอออกแบบมาให้ แล้วตอนที่เราติด attachment ตัวเนี้ยคือใช้เวลาแบบไม่นานมาก คือประมาณ 20 นาทีก็เสร็จอะแล้วก็ไม่เจ็บเลย แต่แค่พอทำเสร็จก็จะไม่ชินนิดนึง เพราะว่าก็คือเกี่ยวปากไปหมดเลยนะคะคือแบบอ๋อ แล้วบอกก่อนเลยนะคะว่าระหว่างที่เราอัดคลิปนี้กันอยู่ใช่ไหม คือเราอะ จัดฟันได้ประมาณ1ปีกับอีก น่าจะประมาณ3เดือนได้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังจัดอยู่นะ แต่คือเราอะไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรก เพราะเราอยากแบบให้ทุกคนแล้วก็ตัวเราเองด้วยแบบเห็นพัฒนาการของฟันเราว่ามันแบบมันเคลื่อนที่มันแบบจากตรงนี้สุดตรงนี้แล้วนะ แต่มันยังไม่ถึงตรงนี้นะ คือตอนนี้มันอยู่ครึ่งๆกลางๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฟันของเรานะคะ ต้องเกี่ยวยาง เราตอนนี้เราใส่มาประมาณ30ชิ้น อันนี้คือชิ้นที่30 ซึ่ง ชิ้นที่ไม่ต้องเกี่ยวยางอะจะมีทั้งหมด อันเนี้ยคือชิ้นที่ไม่ต้องเกี่ยวยาง ชิ้นที่ไม่ต้องเกี่ยวยางนะคะ จะมีทั้งหมด 24 ชิ้น แล้วก็ชิ้นที่เกี่ยวยางอะ น่าจะมีอีก 24 ชิ้น เพราะว่ามันมีสแลชอยู่ นี่มันจะมีบอก เอ้ย ไม่ใช่ มีอีก 14 ชิ้น ไม่ใช่ 24 นะคะ เห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละค่ะ มันจะมีอีก 14 ชิ้นที่ต้องเกี่ยวยาง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใส่ชิ้นที่ 6 อยู่ ในนี้ก็คือไม่มีฟันนะคะ เพราะว่าใส่อยู่ เห็นเปล่า ทุกคนไม่เห็นหรอก คือถ้าสมมติไม่มองใกล้ๆอ่ะ มองไม่รู้ว่าใส่อยู่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวยาง แต่เดี๋ยวโชว์ยางให้ดูนะคะ นี่คือยางของเรา ยางของเราเป็นรูปลิง หรือเราแบบทำท่าเหมือนมันดีไหม ช่างไปเถอะนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง เทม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  เห็นปะเนี่ย ให้หยิบมา2เส้นนะ
Nope.
เห็นไหม มันไม่โฟกัสเลย Hey man ทุกคนมันไม่โฟกัสอะต้องทำไงดีอะ เธอโฟกัสหน่อยได้ปะล่ะ แค่นี้อะขอแค่นี้เองไม่ได้หรอ เธอไม่โฟกัสเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้โฟกัสแล้วนะคะ เราก็ต้องเกี่ยวอันเนี้ย สองฝั่ง ซึ่งยางอีนี่อ่ะ คือเห็นเส้นแค่เนี้ยทุกคน มันยืดแบบโคตรยืดอ่ะ คือเราเกี่ยวจากฝั่งเนี้ยมาฝั่งนี้ได้เลยอ่ะ คือ เรามัดผมได้เลยนะคะ คือยืดขนาดเนี้ย คือแบบ แล้วมันไม่ขาด มันเหนียวมากนะคะ แต่ว่า ทุกคนถ้าแบบทุกคนอ่ะ ก็จะไม่ได้ลายลิงเหมือนกันหมดนะ บางคนก็จะได้แบบเป็นลายหมี ลายแบบ ไม่รู้มีลายอะไรบ้าง แต่ว่าเราเพิ่งได้ลิงมาอันเดียวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะ ใส่ให้ทุกคนดู นี่กล่องฟัน ฮะ ดูชื่อสิ ชื่อของเราอะลอกหมดแล้วอะ ให้รู้เลยว่าใช้จริงๆแล้วใช้นานมาก อันนี้คือกล่องที่คุณหมอให้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ นี่ แล้วใส่ยางให้ดูมา โอ๊ยขยับมาใกล้ๆสิ เห็นไหม ถ้าทุกคนสังเกตใกล้ๆนะคะ เราใส่ฟันอยู่เห็นไหม ซึ่งข้างในอ่ะจะมีเหล็กอีก เดี๋ยวเราโชว์เหล็กให้ดูแป๊บนึง เราเกี่ยวยางให้ดูก่อน วิธีการเกี่ยวนะคะ มันอาจจะแบบอุบาทนิดนึงนะทุกคน มันจะแบบ พี่ว่าทำอะไร มันมาแบบ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเพื่อความเรียวของเรา เราก็หาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาลง แล้วเกี่ยวกับข้างหน้า แล้วก็ข้างล่างเห็นไหม มันจะนูนออกมา แล้วก็กดอะไร ฮ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งมา ทำเหมือนกันเลยค่ะ ข้างบนก่อน ลงมาข้างล่าง แล้วก็ดึงมาข้างหน้า แล้วก็ข้างล่าง ซึ่งตอนที่เราทำอันเนี้ย คุณหมอมีสอนนะคะ เวลาแกะทุกอย่างคุณหมอมีสอนก่อน
ข้างไหนก่อนครับฟันบน
เอาจริงตอนที่หมอสอนอะแม่งโคตรง่าย
กดปากเข้าไปเลย
หมอแบบกึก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  แล้วก็ให้เราลองทำให้ดูตอนนั้น ซึ่งเราก็ทำได้นะตอนนั้นอะแบบกึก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  แต่ก็ยังแกะยากนิดนึง แต่พอเราแบบทำมาเรื่อยๆจนมันเริ่มชินอะมันก็แกะไม่ยาก นอกจากว่าเวลาเราเปลี่ยนฟันบางชิ้นใช่ไหมคะ มันจะแบบแน่นอะเหมือนฟันมันแบบเคลื่อนที่อะมันก็คือจะแน่นแล้วก็จะเจ็บฟันมาก แต่เราจะเจ็บแค่ประมาณแบบ 1-3 วันแรก วันที่4อย่างเงี้ยเราก็จะแบบเริ่มดีขึ้น เริ่มกินข้าวได้ปกติ แต่จริงๆบางทีอะเปลี่ยนชิ้นฟันก็คือไม่เจ็บเลย มันแล้วแต่ชิ้นว่าชิ้นนั้นมันจะแบบบีบฟันเราแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวฟันละสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ลืมบอก แล้วฟันแต่ละชิ้นของเรานะคะ 1 อันน่ะ 1 เทรเนี้ย 1 คู่ เราต้องใส่ทั้งหมด 14 วัน ก็คือ 2 อาทิตย์ แล้วเราก็ต้องใส่ 1 วันเนี่ย ให้ครบ 22 ชั่วโมงค่ะ 22 ชั่วโมงเลย คือเราอะถอดได้แค่ตอนกินข้าว พอกินข้าวเสร็จเราก็ต้องไปแปรงฟัน ทำความสะอาด แล้วเราก็ใส่ฟันกลับเข้าไปใหม่นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าแบบเราแบบว่ากินข้าวเสร็จกับเพื่อนเงี้ยอยากแบบข้าวเมาท์มอย แล้วเราถอดทิ้งเอาไว้ แล้วแบบขี้เกียจแปรงฟัน ขี้เกียจทำความสะอาด ไอ้แผนของเราอะมันก็อาจจะแบบไม่ไปตามที่คุณหมอเขาพูดแบบเป๊ะๆๆเลย เพราะว่าเราใส่เวลาเนี่ยไม่ตรงกับที่เขาบอกนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราทำหายใช่ปะเนี่ยเราทำอันนี้หาย วิธีแก้คืออะไร เราไม่สามารถใส่ข้ามได้ แล้วเราจะใส่อะไร ใช่ค่ะ ใส่อันเก่าค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออันที่6ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำอันที่6หาย แล้วเราสมมติเดี๋ยวเราเจอตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะคะ สมมุติว่าเด็กหญิงวินวาใส่ฟันชิ้นที่ 6 ได้ประมาณ 10 วันแล้ว แล้วเด็กหญิงวินวาทำฟันชิ้นที่ 6 หายไป เด็กหญิงวินวาไม่สามารถข้ามไปใส่อันที่ 7 ได้ แต่เด็กหญิงวินวาต้องมาใส่อันที่ 5 ให้ครบ 14 วันค่ะ แล้วเราค่อยใส่อันที่ 6 ซึ่งเอาจริงเราอะไม่เคยทำหายเลย เราแบบรักษายิ่งชีพเพราะว่าอยากจัดฟันให้เสร็จเร็วๆ ไม่อยากแบบใส่นานๆนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษาให้มันดีๆนะ รักษาแบบเป็นลูก เป็นดั่งดวงใจ พูดความรู้สึกตอนที่ก่อนทำของเราว่าแบบใส่แรกๆรู้สึกยังไง แต่ถ้าสมมติแบบพูดอย่างนี้เลยอะมันเหมือนเราแบบไม่แน่ใจไม่ชัวร์แล้วก็มโนขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีโน้ตเอาไว้ตอนที่เราทำอย่างเงี้ยล่ะทำการบ้าน เรามันแบบทำการบ้าน เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราโน้ตเอาไว้นะคะ เราโน้ตเอาไว้ว่า ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังเพื่อแบบอรรถรสนะคะ ความรู้สึกหลังใส่แบบชิ้นที่1เลยนะ ตอนที่คุณหมอใส่ให้อะ แล้วเขาแบบสอนถอดสอนใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพอเรากลับมาทำเองที่บ้านอะ คือแบบตึงมาก แล้วก็แบบว่าไม่ชินเท่าไหร่ ใส่เวลาใส่นะ ตอนที่ทำกับคุณหมอเหมือนที่เราเล่าไปอะ กับคุณหมอคือง่ายมาก คุณหมอแงะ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  แต่ตัดมาที่เราอะ มันแงะไม่ออกค่ะ มันแข็ง มันแบบ แล้วเราแบบเพิ่งใส่ชิ้นแรก มันไม่ชิน ทุกคนนึกออกไหม แล้วก็ อย่างเงี้ย จำได้ว่าแรกๆอะ แกะนานมาก คือแกะไม่ออก แล้วแบบจะร้องไห้ เพราะมันเจ็บอะ แล้วก็แกะไม่ออกด้วย ฮะ รู้สึกจะตายแล้วเหนื่อยมาก ฉันทำอะไรไม่ได้ พอวันแรกผ่านไปใช่ไหมคะ วันที่2ค่ะ วันที่2คือเจ็บน้ำตาร่วง ร่วงแบบ อย่างนี้เลย คือวันแรกอะเราจะเจ็บแบบตึงๆ แบบแน่นๆ ไม่ค่อยชิน แกะยาก เพราะว่าแบบยังไม่รู้หลัก ไม่รู้มุม แต่พอวันที่2อะ เราก็จะเหมือนเก่งกว่าวันแรก แต่เจ็บกว่าวันแรกค่ะ เจ็บกว่าวันแรกแบบเป็น100เท่าอะ เหมือนแม่งระบมอะ คือวันแรกมันยังแบบไม่เท่าไหร่ เพราะเพิ่งใส่ วันที่2คือกินอะไรไม่ได้ กินได้แบบโจ๊ก นม โยเกิร์ต ของที่แบบค่อนข้างที่จะเหลวอะ เพราะว่ามันเคี้ยวอะไรไม่ได้ เหมือนฟันมันแบบอ่อนอะ เพราะว่าเหงือกมันแบบ มันเคลื่อนที่อะ แล้วก็จะเจ็บมาก คือตอนนั้นแบบน้ำตาร่วงได้ร่วงอะ แต่ว่าย้ำนะคะว่าเวลาใส่ฟันอะ มันไม่ได้เจ็บทุกชิ้นนะ คือเผื่อทุกคนจะคิดว่าแบบ เฮ้ยมันเจ็บแบบน้ำตาร่วง คือมันเจ็บทุกชิ้น no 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 ทุกคนคิดผิดค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันเจ็บแค่บางชิ้นค่ะ ย้ำนะคะ บางชิ้น บางชิ้นเท่านั้น และที่ขาดไม่ได้ ในกล่องฟันของเรามีอุปกรณ์พิเศษ นั่นก็คือ โอ๊ย เปิดไม่ออกว่ะ โอ๊ย เปิดไงวะ อ๋อ ผิดด้าน หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ ตาดา มันเรียกว่าชิวี่ค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าชิวี่นะคะ ตาดา มันเป็นยางแบบทั้งชิ้นเลยดูความหนามัน คุณหมอจะให้มา1ชิ้นพร้อมกับ กล่อง ซึ่งถ้าสมมติเราทำหายเราก็ต้องซื้อนะทุกคน วิธีการใช้อันนี้นะคะ เราต้องกัด กัดอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบบางทีอะเราใส่ฟันใช่ไหมเราใช้มือกดแล้วมันไม่แน่น แน่นไม่พอไม่ลงล็อก เราก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยของเรา ซึ่งถ้าแบบอันไหนใหม่ๆอะอันใหม่ๆส่วนอันนี้ส่วนใหญ่จะใช้แบบตอนแรกๆที่เพิ่งเปลี่ยนฟัน เพราะว่าเราจะแบบกดไม่ลงล็อกเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากัดให้ดูนะ กัดอันนี้เลย แล้วตอนกัดอะเจ็บมากนะบอกเลย แต่ก็คือเพื่อให้มันลงล็อกแล้วเราจะได้แบบทำฟันเสร็จเร็วๆ จะได้สวยเร็วๆเนาะ เราก็ต้องกัด อย่างเงี้ย แต่คืออันเนี้ย อันนี้ใส่ น่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ไม่เจ็บแล้วนะคะ เราก็มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่าไหมเนาะ เพราะเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วว่าที่เราเลือกกันนี้ เพราะด้วยความเราเป็นนักเรียนราคามันถูกแล้วมันก็ตอบโจทย์เราที่สุด เพราะฉะนั้นเราไปดูราคากันเลยค่ะ โปรที่ 1 Crystal Smile Moderate ใช้เครื่องมือตั้งแต่ 11 ถึง 20 คู่ ระยะเวลาประมาณ 1 ปี ราคาปกติ 59,000 บาท ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ เหลือ 49,000 บาทค่ะ อันนี้คือสำหรับเคสที่ไม่ซับซ้อนมากนะคะ ส่วนโปรที่ 2 Crystal Smile Comprehensive จำนวนชิ้นตั้งแต่ 21 คู่ขึ้นไป ระยะเวลา 1-2 ปี ราคาปกติเนี่ย 89,000 บาท ตอนนี้จัดโปรเหลือ 79,000 บาท อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีความซับซ้อนฟันเกมาก โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ไปดูราคามาแล้วใช่ป่ะ โอเค เราก็จะบอกว่าที่เราทำเนี่ย มันคือตัวโปรโมชั่น 79000 มีศูนย์กี่ตัว 79,000 นะคะ เพราะว่าชิ้นที่เราใส่อะเราก็บอกไปแล้วว่าใส่ชิ้นที่ 30 อยู่ อันนี้คือชิ้นที่ 30 คือมันเลย 20 ชิ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแพ็กเกจนี้ ซึ่งอันที่เราทำเนี่ย ด้วยความฟันเราเกค่อนข้างเยอะ คือแม่งคุ้มมากทุกคน แล้วก็ อันข้างบนเนี่ยคืออันล่าสุด อันเนี้ย อันนี้คืออันแรกของเรา อันนี้คืออันตอนนี้ ทุกคนดู มันแบบ ฉันพัฒนาการ ฉันมีพัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ มันต่างกันสุดยอด ฉันภูมิใจ นะคะ ตอนนี้มาถึงช่วงรีวิวแบบ รีวิวคลินิก Bangkok Smile คือคลินิกที่เราไปอะเราทำกับคุณหมอนะคะ ดร.วิกรม เขาก็คือแบบน่ารักมาก คุณหมอก็คือหล่อ แล้วคุณหมอก็ friendly คุณหมอน่ารักมาก เราแค่บอกว่าเราต้องการอะไรอะแล้วเขาก็ทำให้เราได้หมดเลย พนักงานทุกคนที่อยู่ในนั้นนะคะ ก็คือแบบบริการเราดีมาก บริการเราแบบดีแบบเนี้ยทุกครั้งที่ไปเลยไม่ใช่แค่แบบบางครั้ง ไม่ใช่แค่ตอนแรกๆ แต่ก็คือจนถึงตอนนี้เขาก็ยังบริการเราดีอยู่ มันก็เลยแบบเป็นที่มาของคลิปนี้ว่า เราอยากให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่อยากจัดฟันแบบนี้ อันนี้เลย นะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน ถ้าสมมติแบบใครมีคำถามใช่ไหมก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมาตอบ คอมเมนต์ไปเลย เราจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วมีใครในที่นี้ไหมคะ อยากรู้ว่า invisalign กับ crytalsmile เนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะว่าที่เราเล่าไปเมื่อกี้มันคือ Only crytalsmile ใช่ปะซึ่งมันก็มีบางอย่างที่มันต่างจาก invisalign อะค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน vs กันคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย อุ๊ย อุ๊ย อย่าพึ่งได้ปะ ฝากไอจีกันค่ะ วินวาณฐานะคะ ตาดา เราได้ชิ้นฟันมาเพิ่มแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยคุณหมอให้มาแล้วก็อีก 4 เดือนแล้วค่อยมาหาคุณหมอใหม่นะคะ คุณหมอก็จะนัดแบบนี้ทุกๆ ครั้งเลย ถ้าใครสนใจก็มาถามที่คลินิกดูก่อนได้นะคะ เพราะคุณหมอคิวแน่นเวอร์บ๊ายบายไปแล้ว เราได้มาแล้วค่ะ